บริษัท เอ็ม เค เรสโตรองต์ กรุ๊ป จับมือร่วมกับ บริษัท เซ็นโค กรุ๊ป โฮลดิ้ง จำกัด
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววริศราแสงอารีวงศ์ รหัสนักศึกษา หกสองห้าหนึ่งหกศูนย์ศูนย์สามสี่เก้า รับบทเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท เอ็ม เค Restaurant Group
สวัสดีครับ ผมนายชัยพิสิทธิ์ สมศรีกุล รับบทเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทของบริษัท เซ็นโค กรุ๊ป ไฮดิส จำกัด ครับ
วัตถุประสงค์ เพื่อเจรจาระหว่างสองบริษัทในการร่วมมือกันสร้างธุรกิจใหม่ร่วมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณชัยพิสิทธิ์ ดิฉันในนามของกรรมการผู้จัดการของบริษัท เอ็ม เค Restaurant Group ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่คุณได้เสียสละเวลามานัดเจรจากับทางบริษัทของเราในวันนี้ สำหรับบริษัทของเรานะคะทำธุรกิจร้านอาหารเป็นหลัก มีจำนวนที่กระจายไปทั่วประเทศมากกว่า หกร้อย แห่ง จุดเด่นของเราคือเน้นคุณภาพของวัตถุดิบ มีการคัดเกรดคุณภาพของวัตถุดิบเพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า มีการบริหารจัดการครัวกลางสำหรับธุรกิจ ฟู้ดเชน การขนส่งวัตถุดิบที่ต้องทำงานอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี ทางเราจึงมองเห็นโอกาสในการขยายธุรกิจที่สามารถตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภคในปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลง มาจับจ่ายใช้สอยผ่านอีคอมเมิร์ซมากขึ้น ทำให้เป็นโอกาสและบทบาทของโลจิสติกส์มากขึ้น ทางบริษัทของเราจึงเล็งเห็นว่า บริษัทเซ็นโค กรุ๊ป โฮลดิ้ง จำกัด ดำเนินธุรกิจให้บริการด้านโลจิสติกส์ในญี่ปุ่นมามากกว่า หนึ่งร้อย ปี และเป็นธุรกิจขนาดใหญ่อันดับสองในญี่ปุ่น มาเสริมพอร์ตธุรกิจภายใต้หน่วยงานใหม่ และเพิ่มการแข่งขันกันในธุรกิจสร้างความได้เปรียบให้กับบริษัทของเราได้มากขึ้น ดิฉันจึงอยากจะเสนอการลงทุนร่วมกันในงบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท แบ่งเป็น หนึ่ง การลงทุนทั้งโรงงานและระบบต่างๆ เพื่อรองรับการขนส่งแบบคูลเชน จะใช้งบลงทุนประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท สอง จะลงทุนเพื่อขยายโอกาส รองรับการขนส่งที่เป็น ดรายเชน ในอนาคตเพื่อต่อยอดสู่การเป็นผู้ให้บริการที่ครบวงจรอย่างสมบูรณ์ โดยเฉพาะในกลุ่ม บี ทู บี ซึ่งจะเป็น ไพรออริตี้ สำคัญในช่วง สาม ปีแรก ดิฉันจึงอยากจะแบ่งสัดส่วนในงบงบประมาณในการลงทุน คือให้ทางบริษัท เอ็ม เค เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ และบริษัทเซ็นโคลงทุนเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลกำไรและรายได้ก็จะแบ่งตามสัดส่วนของการลงทุน เนื่องจากบริษัท เอ็ม เค เป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับร้านอาหารและวัตถุดิบเป็นส่วนมาก ดิฉันคิดว่า เอ็ม เค ควรจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายมากกว่าบริษัทเซ็นโค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณชัยพิสิทธิ์มีข้อคิดเห็นเสนอแนะอย่างไรบ้างคะ
สวัสดีครับ คุณวริศรา ผมในนามกรรมการผู้จัดการบริษัทเซ็นโคกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัด เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มานัดเจรจาการทำธุรกิจร่วมกันในวันนี้ ครับสำหรับการร่วมมือในการสร้างธุรกิจนะครับ ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะร่วมสร้างธุรกิจใหม่กับบริษัท เอ็ม เค เนื่องจากผู้บริโภคปัจจุบันมีการใช้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาครับทำให้ดิจิทัลอีคอมเมิร์ซเข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายมากขึ้นและเป็นที่นิยมในปัจจุบัน และทางบริษัทของเราก็ดำเนินงานธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกส์มายาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปี ถือเป็นโอกาสอันดีในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และสร้างความร่วมมือในการสร้างธุรกิจการขนส่งอาหารของ เอ็ม เค และธุรกิจการขนส่งอาหารอื่นๆได้อย่างครบวงจร สามารถให้บริการลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพและด้วยความเป็นมืออาชีพ แต่ผมมีข้อเสนอแนะอีกหนึ่งอย่างคือการลงทุน ซึ่งบริษัทของเราเป็นบริษัทใหญ่ทั้งคู่ ผมจึงมีข้อเสนอแนะว่าอยากให้ความเท่าเทียมในด้านการลงทุนและงบประมาณ คืออยากให้แบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันครับ เพื่อไม่ให้เป็นปัญหาในภายหลังและการทำงานเราจะสามารถทำงานร่วมกันได้ ทำให้การทำงานราบรื่นและเท่าเทียมกันผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเท่าเทียมกันครับ
ฉันยินดีรับข้อเสนอในการลงทุนร่วมกัน เป็นบริษัทละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายมีความเท่าเทียมกันมากขึ้น ดิฉันขอจบการเจรจาเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ